ต้องทำความเข้าใจก่อนนะ
แต่เหมือนมึงจะเลยไปไกลเลยนะ
ไอ้ที่เรียกแผนที่แผนที่เนี่ย สรุปแล้วมันไม่ใช่แผนที่นะ มันคือแผนผังป่ะ
เส้นเส้นขีด
เออ
เขาเรียกว่าอะไร
มันคือ intersect อ่ะมึงเคยดูช่องเจ็ดไหมโลโก้ช่องเจ็ดอ่ะ
อ่าเคยดู
ตรงกลางอ่ะ
มันเว้า
อืม
อ่ามันมีสามอาณาจักรกู
เว้า
อืม
เออ
วงของกูมึงวงของกู
เออ
มึงวงของกู
ใช่
อืม
ตรงไหนอ่ะคุยกันไม่ได้เอาตรงนั้นอ่ะมาคุยกัน
อ่า
อืม
ไม่ได้มีใครอะไรยังไงเป็นพื้นที่ที่ใครก็อ้างสิทธิ์เขาใช้คำนี้เขา
อืม
อืม
รณรงค์หมายถึงว่าฝ่ายกตเขาขอว่าอย่าเรียกพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล
อ่า อ่า อืม
อืม
ต้องเรียกว่า
เขาเรียกว่าพื้นที่อัพสิทธิ์พื้นที่อ้างสิทธิ์
พื้นที่อ้างสิทธิ์ทับซ้อน
พื้นที่อ้างสิทธิ์ไหลทวีป
อ่า
อืม
อ่า
อ่าอ่าแผนที่ขึ้นมาดู
ทับซ้อน อ่า
แผนที่ขึ้นมาดูแล้วว่าเราเราเรา
อ่า
คือ
ฝากมี insert นานๆเรามี insert ที
อืม อืม
อีประเด็นเรื่องเกาะกูดเป็นของใครเนี่ยคิดว่าน่าจะจบแล้วเพราะว่าเท่าที่มอนิเตอร์ดูเนี่ยสื่อหลายๆ
อืม
จบแล้ว
ที่สื่อหลายๆที่ช่วยกันอธิบายว่า
แม้
อย่าอย่าอย่าไปปลุกจนขนาดนั้น
มันแม้กระทั่งพรรคประชาชนก็ยังบอกเลยว่าเกาะกูดเป็นของไทย
อ่า
อ่าอันเนี้ยเป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ทางทะเลทุกอย่างมันมีคำอธิบายมีไม่ได้คำอธิบายที่ที่ถูกต้องนะหมายถึงว่า
จบได้แล้วนะ อืม เอฟ วาย ไอ ว่าไม่ควรเรียกว่าแผนที่ด้วยซ้ำ
อ่าแผนตัวเนี้ย
อืม
ใครเขาอ้างสิทธิ์มายังไงเนี่ยฝ่ายพูดง่ายฝ่ายเราก็วืบเข้าไป
อืม อืม
ฝ่ายเราก็ลากมานี่เลยนะ
ใช่ไหม
อืม
อ่ามันไม่มีแผนที่ที่มันบอกชัดกว่านี้เพราะเราชี้ไม่ได้
ชึงชึง
อืม
เราชี้ตรงนี้คนเขาไม่ได้เห็นด้วย
เออว่ะเส้นตัวตัวเส้นปะเนี่ยน่าจะเป็นที่ไทยลากปะ
มีแผนที่ที่เป็นสีสี สีสี
ใช่
อืม
อ่า
ใช่
อ่าสีน้ำเงิน
อ่า
อ่
ครับ
สีน้ำเงินเนี่ยเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้นที่ไทยอ้างสิทธิ์
ามาแล้ว ละอืม
อืม
เส้นสีแดงเป็นเส้นที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์
เป็นเส้นที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์
อืม
คำถามก็คือประเด็นก็คือว่าเส้นขีดแนวราบเนี่ยจากขวามาซ้ายเนี่ย
อืม อืม อืม
จากแผ่นดินกัมพูชาลากมาเนี่ยมัน
อืม
มันดูเหมือนผ่าเข้าไปตรงเกาะกูด
แต่เขาเว้าไว้ให้
อืม
อ่าอันนี้เขาอ้างสิทธิ์มา
อืม
อือฮึ
เขาอ้างมาของไทยก็เลยบอกว่าอ่ะมึงอ้างตรงนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวคุยกัน
อืม อืม
ไม่ได้แปลว่าเรายอมรับการอ้างสิทธิ์ของเขา
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็บอกว่าอันเนี้ยมันเสี่ยงหมายถึงว่าอยู่ดีจะมาอ้างสิทธิ์อย่างนั้นนะว่าเกาะเขายอมรับนะ
อืม
อืม
คุยกันก่อนนะเขายอมรับไปแล้ว
อืม อ่า
ยอมรับไม่ใช่ยอมรับสมัยนี้นะฮะ
ยอมรับมาแต่ไหน
ยอมรับมาตั้งแต่
ไปตั้งนาน
แต่ไร
สมัยรห้าแล้วว่าเกาะกูดเป็นของไทย
แล้ว
อ่า
ตั้งแต่สนธิสัญญาฝรั่งเศสไทยไปแล้ว
อืม อืม
แล้วเขาก็ต้องสืบสิทธิ์ด้วยนะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าของเราเนี่ยก็เลยบอกว่า
อืม
คุณอ้างตรงนี้
อืม
ผิดเขาบอกแม่เขาถูกเพราะเขาลากมาจากหลักกิโลหมุด
อืม อืม
อืม
สีน้ำเงินกับสีแดงที่มันบรรจบกันมุมขวานั่นน่ะเป็นเขาเรียกว่าหมุดที่เจ็ดสิบสาม
อืม อืม อืม
เป็นหมุดที่ใช้อ้างอิงจุดนั้น
อืม
คือจุดแบ่ง
อืม
ในแผ่นดินนะ
อืม
อืม
เป็นจุดที่แบ่งระหว่างไทยกับกัมพูชา
อืม
อืม
เขาก็เลยลากมาจากตรงนั้น
อืม
เราบอกว่าไม่ได้มึงลากจากตรงนั้นน่ะมันผ่านเกาะกูดก็ในเมื่อคุณยอมรับแล้วเกาะกูดเป็นของไทยมันต้องนับจากเกาะกูด
อืม อืม
หลักของการนับจากตรงไหนเป็นพื้นที่ของไทยเป็นน่านน้ำของไทยเนี่ย
อืม อืม
มีอีกแผนที่หนึ่งไหมแผนที่สีฟ้า
อืม
มีไหมที่บอกว่า จากเส้นสันเส้นฐาน
อ่า
เส้นฐานเบสแผ่นดินเนี่ย
อ่าจากหยดน้ำทะเลหยดแรกใช่ไหม
จากเม็ดทรายขอบเม็ดทราย
อืม
สิบสองไมล์ทะเล
อืม
เป็นอำนาจอธิปไตย
ใช่และอีก
เป็นอีกสิบสองไมล์ทะเลเป็นเขตต่อเนื่องอำนาจอธิปไตย
อืม
แล้วหลังจากนั้นสองไมล์ทะเลเป็นเขตทะเล
สองร้อยไมล์
อ่าสองร้อยไมล์
สองร้อยไมล์ทะเล
อ่าก็จะเป็นเขตที่ของของแผ่นดินนั้นน่ะแหละ
อืม
เป็นเขตที่ใช้สิทธิ์ได้
อืม
แต่ไม่ได้เป็นของใครประมาณนี้เนาะเป็นเขตที่ใช้สิทธิ์ได้อะไรเงี้ยเอ่อทีเนี้ยถ้าเกาะกูดเป็นของไทยเกาะต้องนับไปอย่างน้อย
อืม
ยี่สิบสี่ ไมล์ก็คือ สิบสองบวกสิบสอง และบวก สองร้อย
อืม
ถูกไหม
อืม
ถ้าเกาะกูดเป็นของไทย
อืม
อืม
ไทยก็อ้างสิทธิ์ตรงนั้น แต่เขาบอกว่าไม่ได้เขานับจาก เจ็ดสิบสาม แล้วก็ขีดมาจนกว่ากู
อืม
เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันมาตั้งแต่สมัย สองห้าหนึ่งศูนย์
อืม
เถียงกันมาจนกระทั่งสมัยชาติชาย เถียงมาจนกระทั่งคุยกันได้คืบหน้าเรื่อยๆคุยกันได้คืบหน้าเรื่อยๆเอาล่ะ
เกิด
ตรงนี้ก็ยังคุยกันไม่ได้เพราะนั้นก็เลยเกิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเรื่องอื่นๆเถียงกันตกแล้วนะ เหลือกันตรงนี้เนาะ
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เถียงกันตรงนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่ามีใครยอมรับว่าตรงไหนถูกต้อง
อืม
แต่กำลังตีกรอบการเถียงกันว่าโอเค
อืม
เรื่องอื่นๆเถียงกันไปจบแล้วนะ เราจะเหลือเหลือแค่เถียงกันตรงนี้
อืม
ก็คือเส้นขีดเหนือลัติจูดที่ สิบเอ็ด
อืม
อืม
อ่าก็คุยกันไป เพราะว่า
อื
มันจะมีมันจะมีสามแถบเนาะถ้าเห็นแผนภูมิเต็มๆอ่ะมันจะมีแถบบนที่เป็นแรงเงาอันนั้นน่ะก็คือถ้านับจาก
อืม อืม
สองร้อย ไมล์ทะเลจากเกาะกูด พื้นที่ตรงนั้นยังเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ยังต้องเถียงกัน ถ้ายังเถียงกันไม่จบ
อืม
เส้นขอบประเทศไทยที่ขอบขอบอำนาจ
อืม
การใช้สิทธิ์ของประเทศไทยเลยอ่ะ
อืม
มันยังมันก็ยังไม่สามารถคุยกันในเรื่องแบ่งผลปัน
อืม
ผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม
คือเนื่องจากเส้นเส้นขอบมันเปลี่ยนเนี่ย
อืม
ข้างล่างมันก็จะบิดตามด้วย
อืม
อ่าคือนับ สองร้อย ไมล์อ่ะจากขอบไหนอ่ะขอบเม็ดไซเม็ดสุดท้ายอ่ะ
อืม
มันอยู่ตรงไหนอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังมีพื้นที่ที่ยังคุยกันไม่ตรงตัว
อืม
เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เป็นความคืบหน้าของการคุย
อืม
แล้วมันยังไม่ตก เพราะเรายังไม่ยอม
อืม
ต้องย้ำอีกทีว่าเรายังไม่ยอม แม้เขาจะเว้นเกาะกูดแล้ว
อืม
เราก็บอกว่ายังไม่ได้
อืม
เพราะมันต้องนับออกไปสองร้อยไมล์
อืม
นับออกไปสองร้อยไมล์เส้นมันก็จะเพี้ยนตาม
อืม
ไอ้พื้นที่ปิโตรเลียมก็อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ของฉันก็ได้
อืม
นั้นต้องคุยกันข้างบนก่อน มันจึงจะปรากฏว่าข้างล่างที่จะเป็นพื้นที่ปิโตรเลียม
อืม
จะเป็นยังไง
อืม
อ่าแต่พูดง่ายๆเพราะเราไม่ยอมไงมันจึงเกิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเขายอมเขาถอยเส้นลงมา
อืม
จนกระทั่งวัดนับกันไปได้ว่าอ่ะสองร้อยไมล์ทะเลจากเกาะกูดตอนนี้มันมันมันไม่ได้สองร้อยไมล์
อืม
อืม
มันกินแดงเข้ามาในเกาะกูด
อ่า
แต่ถ้าเกิดนับไปเกินเกาะกูดเข้าไปสองร้อยไมล์ทะเล สมมติเขายอมเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ อันนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดเป็น เอ็ม โอ ยู หกสิบแปด
อืม
ก็ว่ากันไปกรอบเจรจามันก็จะแคบลงแคบลงแคบลงเรื่อยๆคือเจรจากันเพื่อจะกินแดนกันนั่นแหละพูดง่ายๆเล่นหมากรุกกันอ่ะ
อืม
อืม
ในทางเจรจา
อืม
ก็แค่นั้นเรื่องมีแค่นี้ ไปดรามุ่งดราม่าอะไรจนกระทั่งเกาะกูจะเป็นของกัมพูชาอยู่แล้ว
อืม
อะไร ไม่เคยมีข้อสงสัยเรื่องเกาะกูด
อืม
กัมพูชาก็ไม่สงสัย ในประชาชนกัมพูชาก็ไม่สงสัยแต่ถ้าเราไปแตะเกาะกงมันเคยมีการเถียงกันในสมัยรห้าเนาะ
อืม
อืมอืม
เกาะกงก็ก็ชัดเจนแล้วเราก็ไม่สงสัยแล้วเกาะกงก็เป็นของเขาเกาะกูดก็เป็นของเรา
อืม อืม
อืม
ข้อเรื่องนี้ไม่มีข้อสงสัยมีคนไทยเท่านั้นที่สงสัยว่าเกาะกูดเป็นของกัมพูชาหรือเปล่า
คนไทยบางส่วนด้วย
บางส่วนบางส่วน
ซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ด้วยและบางส่วนเป็นอีลีทด้วย
ไม่มี จบซึ่งคิดว่าเรื่องนี้นายกแพทองธารพูดวันนั้นเนี่ยทำให้กระแสวบเลย
จบเลย
ยืนยันเลยเกาะกูดเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ไม่มีแม้กระทั่งข้อสงสัยแม้กระทั่งฮุนเซนก็ไม่เคยสงสัย
ใช่
อืม
คือถ้าคือ เราคือสำหรับผมนะคุณอาจจะไม่ชอบรัฐบาลในหลายๆเรื่องได้นะแต่ผมว่าเรื่องนี้ระดับนายกออกมายืนยันเองอะ และเป็นเป็นระดับผู้นำประเทศแล้วมันเป็นเรื่องแบบ geopolitics อะ คุณต้องมัน มันมีความน่าเชื่อถือในประมาณนึงไหมแบบ คืออย่าเอาอคติมานำแม่งทุกอย่างขนาดนั้น
ใช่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 คือ คือโดยแฟกต์แล้วมันเถียงกันไม่ได้คือ
อืม
อืม
ถ้าคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันก็หลายๆส่วนเนาะช่วยกันช่วยกันในการอธิบายกตก็เป็นเรี่ยวแรง
อืม อืม
หัวเรี่ยวหัวแรงในการอธิบาย
อืม
สำคัญ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเราพูดเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าต้องนับจากสองร้อยไมล์ทะเลจากเกาะกูดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่ามันนับสองร้อยไมล์เนี่ยมันเกินเข้าไปเกาะกงมันเกินเข้าไปในแผ่นดินกัมพูชา
อืม
อืม
อ่า
นั้นเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อืม
ใช่
เขาอยากจะวัดจากเกาะกงเหมือนกันเพราะนั้นมันอยู่ตรงกลางคือตรงไหน
อืม อืม
อืม
อันนั้นแหละต้องคุยกัน
อืม
ก็คุยกันก็แค่นั้นแหละ
อืม อืม
มันมีไว้เพื่อการคุยกัน
อืม
อืม
ไอ้แผนที่ที่คุณเห็นที่มันพาดเข้ามามันมีไว้เพื่อการคุยมันไม่ได้มีใครยอมรับอะไรทั้งสิ้น
ใช่
อืม
อืม
แต่ว่าแนวโน้มมันดี
อืม
แนวโน้มมันดีว่าเดี๋ยวจะตั้งกรรมการ เจ ซี ซี
อืม
อืม
อ่าคณะไอ้ร่วมเทคนิคคุยกัน
แต่แต่เห็นหม่อมกรเขาเขาเขาก็เคลื่อนต่อนะ
เขาก็เคลื่อนต่อแหละ
อืม
เขาจนกว่าอันไตจะเป็นของเขา
ทั้งหม่อมกร หม่อมกรคุณธีรชัย
ใช่จนกว่ามองโกเลียจะเป็นของประเทศไทยอ่ะ
โอ้นั่นต้องกินไปถึงรัสเซียเลยนะ
อืมเอาเข้าไป
อืม
ก็
แต่ว่าล่าล่าสุดเอ่อหัวหน้าพรรคประชาชนก็ออกมาเปิดโจทย์ใหม่แล้วคือคือไอ้โจทย์เรื่องเกาะกูดเนี่ยพอมันจบเนี่ยเขาก็เปิดโจทย์ใหม่
อืม อืม อืม
คือมึงจะให้กูด่าเท้งให้ได้วะเหรอ
ไม่ไม่ให้ให้แตะนิด่นึงว่าเขามองเขามองเร็วไปไหมที่จะแบบ
ไม เราสามารถมีมุมที่ต่างจากคุณเท้งได้แต่เราไม่ได้ด่าแบบด้อยค่าเหยียดหยามใช่
เออ
ไปไม่ไปไปถอดคำคุณเท้งดูไป
ไหม
อืม
ถอดคำคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิดูหัวหน้าพรรคประชาชน
อืม อืม
แกก็บอกว่าเรื่องนี้มันแช่แข็งมาแล้วเรื่องสัมปทานปิโตรเลียมเนี่ยมันเขามีสำรวจอะไรมา
อ่า
อืม
แช่แข็งมาแล้วห้าสิบปี
ห้าสิบปีใช่
งั้นรู้ได้ไงว่าคราวนี้มันจะไม่แช่แข็งไปอีกห้าสิบปี
อืม
แล้วพูดก่อนทำไม
อืม
อืม
มันก็ต้องวิเคราะห์ว่าทำไมถึงมาพูดทั้งที่เรื่องธรรมชาติมันยังคุยเรื่องเขตแดนทางทะเล
อืม
ยังไม่จบ
ยังไม่จบเลยพื้นที่อ้างสิทธิ์ยังคุยกันไม่จบเลยยังไม่ต้องคุยยังต้องคุย
อืมว่าจะเอายังไง
step เรื่องแบ่งว่าใครจะได้หกสิบ สี่สิบฝั่งไหนยังไง
และ และใน เอ็ม โอ ยู ฉบับ สี่สิบสี่ เนี่ยก็คือต้องคุยเรื่องเขตแดนพร้อมกันกับเรื่องผลประโยชน์ด้วยนี่
ใช่ใช่ก็อันนี้อันนี้เป็นมติเป็น
ใช่
เอ็ม โอ เป็นข้อตกลงใน เอ็ม
ใช่
โอ ยู เขาต้องคุยเขาต้องคุยเรื่องเขตแดนก่อน
ต้อง work พร้อมกัน
ต้องคุยด้านบนที่ติดกับเกาะกูดให้เรียบร้อยก่อนแล้วเพราะว่าแผน
อืม แล้วค่อยมาคุยเรื่องผลประโยชน์ทีหลัง
แผนผังตัวนี้มันจะเปลี่ยนอ่าเพราะนั้นมันยังไม่ได้คุย
อืม
area กันเลย
อืม
ทำไมถึงไปคุยเรื่องสัมปทาน
อืม
ถึงไปคุยเรื่องจะมีประโยชน์ทับซ้อนเฮ้ยมึงไม่ต้องไประแวงเรื่องล่วงหน้าไหมวะ
รัฐบาลยังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไหร่
เออคือมันไม่ได้มี
บอกเขาบอกให้เปิดมาให้หมดว่าไทยจะได้อะไรบ้าง
คืออย่างงี้เข้าใจว่ามันมีตอนนั้นมันเป็นยุคสงครามเย็นใช่ไหม
อ่า
แล้วตะวันตกมันก็มีอิทธิพลเยอะประเทศเราก็ยังไม่มีโน้ตฮาวที่จะขุดสำรวจผลิตมันก็มีบริษัทน้ำมันใหญ่ๆ
อืม
อืม
เข้ามามีอิทธิพลในอินโดจีน
อืม
อืม
มันก็สำรวจผลิตกันไปตั้งแต่ปีก่อนนู้นละก่อนที่จะมีแ
อืมอืม
อืม
ล้วก็พบว่ามีพอมีปุ๊บอ้าวทั้งนั้นมันก็เลยเริ่มขีดเนี่ยสองห้าหนึ่งห้ากัมพูชาก็เริ่มขีดว่าอ้างสิทธิ์
อืม อืม อืม
อืม
ของเราก็สองห้าหนึ่งหกก็อ้างสิทธิ์กันมาเพราะว่ามันมีแหล่งปิโตรเลียมอยู่ตรงนั้น
อืม
นั้น
ก็เอาคนละสิบ
อ่ามันเคยมีบริษัทต่างชาติเนี่ยเข้ามาก็ไม่ได้แปลว่าบริษัทต่างถามเขาก่อนว่าเขาจะมาลงทุนหรือไม่ตอนนี้เขาหันออกไปจากอินโดจีนหมดแล้ว
อืม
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 แล้วเบอร์ใหญ่ก็เป็นปตท.หรือว่ากลัวปตท.จะได้สำรวจผลิต
อืม อืม
หรือกลัวปตท.จะได้อะไรอย่างนี้ยังไม่รู้
อืม
อืม
อาจจะเป็นวินอะไรก็ได้ใช่ไหม
วินเอเนจี
ไม่รู้ <coughs> อย่าเพิ่งคุยประเด็นก็คือว่า
หรือบริษัทอะไรนะ
มันยังอีกไกล
แก๊ปอะไรพวกนี้เหรอ
มันอาจจะถูกแช่แข็งเพราะการเจรจายังเพิ่งเริ่มต้นยังไม่ได้ตั้งกรรมการเลย
อืม
นั้นยังไม่ถึงตรงนั้นเลยถึงตรงนั้นเนี่ยรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนเป็นพรรคประชาชนก็ได้
อืม
อืม
เพราะว่าการเจรจาอย่างน้อยต้องห้าปี
อืม
อืม
แต่ว่าแหล่งขุมทรัพย์นี้ยี่สิบปีถ้าไม่ใช้อ่ะมันเน่าแล้ว
อืม
อืม
ในทางการเพราะว่ายี่สิบปีโลกมันมีมติไปแล้วว่าจะไม่ใช้ฟอสซิล
เขาไม่ใช้กันแล้ว
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นแล้วถ้ายี่สิบปีนี้ไม่เอามาใช้เสียของทั้งกัมพูชาทั้งไทย
อืม
อ่า
อืม
แต่มันคงไม่ได้เร็วภายในสองสามปีนี้แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่มันต้องห้าปีมันทีนี้ทำไมเขาก็รู้อยู่แล้วเพราะเทงเขาพูดเองว่ามันถูกแช่แข็งมาห้าสิบปีแล้วทำไมถึงคิดว่าจะมาเกิดและเอื้อในทุนเอาในช่วงปีสองปีนี้ล่ะ
อืม
ๆอืม
ในเมื่อมันอาจจะถูกแช่แข็งการเจรจานี้ไปอีกห้าสิบปีก็ได้มันอาจจะไม่เกิดในยี่สิบปี
อืม อืม
ตามเส้นดาเส้นเอ่อเส้น deadline ของการใช้ฟอสซิลก็ได้
หรือว่าเขามองข้ามช็อตว่าแบบเอ้ย
อืม
ตรงนี้ต้องมองมองแบบเข้าใจ
สุดท้าย โลกอาจจะไม่เลือกใช้ฟอสซิล
ต้องมองแบบเข้าใจว่าผมคิดว่าภายใต้การลุกฮือขึ้นฮือกระแสฮือว่าไทยจะเสียเกาะกูด
อืม
อืม
เขตแดนไทยพรรคประชาชนไม่เคลื่อนไหวเลย
อืม
เพราะพรรคประชาชนก็ไม่อยากเพราะพรรคประชาชนเขาก็รู้ว่ามันไม่มีการเสียเกาะกูดหรอก
อืม
และเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องข้างชาติ
อืม
และเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องไกลแรงกดดันมันก็ไปที่พรรคประชาชนซึ่งมีฐานเสียงของคนที่เคยเลือก คนที่เลือกเขาเนี่ยมันก็มีฐานเสียงจากคนที่เลือกประชาธิปัตย์
อ๋อ
ในอดีต
เลือกพันธมิตรเลือกกปปสมา แรงกดดันมันก็ไปที่เขาเพราะฉะนั้นเขาจะทำยังไงจะบอกว่าเฮ้ยเกาะกูดต้องเป็นของไทยเขาก็ไม่เล่นแบบนี้
อืม
เขาก็ไม่อยากไปชัดนิยมข้างชาติแบบนั้น
อืม
ทีนี้เขาก็ได้แค่แถลงมาว่า เป็นห่วงเรื่องสัมปทาน
อืม อืมอืม
ก็คือมองไปที่ไกลๆข้างหน้าซึ่งก็ถามว่าเป็นคำเตือนที่ดีไหมเป็นคำเตือนที่ดี
ก็ดีก็ดี
อืม
แต่เป็นคำเตือนล่วงหน้าซึ่งมันมีผลในการด้อยค่ารัฐบาล
อืม
ก็แค่นั้น
อืม
อืม
ตามสไตล์ฝ่ายค้านนี่มองแบบเท้งแบบเข้าใจ
อืม
อืม
ว่าเขาก็โดนแรงกดดันเหมือนกัน
อืม
เห็นไหมชูวัฒน์เป็นคนดีขนาดไหน
ดีเกินไป
ใครจะไปกดดันพรรคประชาชนได้เพราะเขายึดในประชาชนเป็นหลัก งงไหม
ว่าใครก็ยึดประชาชนเป็นหลักทั้งนั้นแหละฮะพรรคการเมือง
อะไรนะเขา
อืม
มอตโต้สมัยก้าวไกลของเขาอะไรนะ
อืม
พรรคใหญ่กว่าคนประชาชนใหญ่กว่าพรรค
อืม
เออ
แล้วอะไรใหญ่กว่าประชาชน
ก็แฟนคลับไง นะก็แฟนคลับไง
เมียของประชาชนปะ
เขาต้องเข้าใจไม่
ครับผม
<coughs> พรรคการเมืองที่ดีก็ต้องได้รับความ ความกดดันจากฐานคะแนน
อืม
เออ
ถูกต้องแล้วอันนี้ถูกต้องแล้วเพราะนั้นเขาก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยเขาสนใจ
อืม
เขาเดือดเนื้อร้อนใจกับความรู้สึกของผู้คน
อืม
อืม
เขาจึงชี้ให้เห็นว่า
อืม
อย่างน้อยเนี่ยการชี้ของเท้งอ่ะทำให้เห็นว่าเกาะกูดชัดๆเป็น
อืม
อืม
ไปตามที่นายกแพทองธารว่า
อ่า
อืม
พิธาก็พูดแบบนั้น
ตัดปัญหาเรื่องนี้ไป
ใช่ ใช่
เออเขากังวลแค่ว่า
เคลียร์ เคลียร์ทีละหนึ่งปัญหา
โครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจของไทยมันเอื้อในทุนอยู่เพราะฉะนั้นให้ไประวังเรื่องนี้เถอะซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นในปีสองปีนี้หรอก
อืม อืม
อืม ตามนั้น
ครับเที่ยงเป๊ะ
เที่ยงสองนาทีเกินไป
สวยงาม
เที่ยงเที่ยงสองนาที
สองนาทีด้วย
อธิบายครบทุกเรื่อง
ครบ
อ่า
แบบ
ทุกเรื่อง
เดี๋ยว
คร่าวๆ
หวังว่ารอบหน้าคงไม่ต้องมาพูดเรื่องเกาะกูดอีกแล้วนะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูคะแนนเลือกตั้งที่ใกล้ตัวเราดีกว่าครับแบบ
เออจบเถอะ ยังไม่จบอีกเหรอ
สดไหมอ่ะสดไหมอ่ะ
ประประเภทแบบ บ้านเกิดเราสดครับสดเอ่อ
เขาให้อีกสองนาทีนะ
The Standard ตามค่อนข้างเร็วนะครับ อ่า เดี๋ยวกำลังดู เอ่อคะแนนล่าสุดเนี่ยของ
ยัง
จะไปดูทำไมยังไงช้ำ
ยังยังไงต้อง
ของ
ทำก็เออยังไงทำก็
คืนนี้
ของ
ชนะ
ของทรัมป์เนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดของแฮร์ริสเนี่ยขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบสามหลังจากที่เริ่มมีนับคะแนน
โอ้
ยังอีกไกลยังอีกไกล
ฝั่ง
ยัง
อ่าก็ยังก็ก็
ยังรัฐตะวันตกยังไม่ปิดหีบเอ้ยยังปิดหีบยังวะนี่กี่โมงแล้วเนี่ย
ใช่ นี่เที่ยง
เที่ยงไง
เที่ยงเฮ้ยน่าจะปิดหีบแล้ว
อืมมีทีมแล้ว
อืม
เขานับคะแนนยังไม่เสร็จอืม
อืม อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ไป
โอเค
อ่ะ
ติดตามครับติดตาม
พบกันใหม่วันพุธหน้า
ครับ
ต่อให้ท่านดูจบแล้ว
อืม
ถ้ายังเห็นว่าเป็นประโยชน์หรือฟังไม่ทัน
อืม
ครับ
อยากจะรีดูอีกทีก็ยินดีนะฮะ
ครับ
แต่ยังไงก็อยากจะให้แชร์ทิ้งไว้
อืม อืม
อืม
เพราะเราหวังผลย้อนหลังด้วยเราไม่ได้หวังแบบ เรตติ้งไลฟ์อะไรแค่นั้นอย่างเดียวเราหวัง
อืม
ครับผม
สิ่งที่เราพูดพอจะ เอ่อให้คนอื่นได้เข้าใจ
อืม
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 ถือว่าช่วยๆกัน
อืม อืม
ครับผม
ครับ
ไปแล้วครับ
โอเค
สวัสดีครับ
พบกันพุธหน้าครับ
สวัสดีครับ